ผลของวิชาโภชนาการค่ะ เด็กขวบหนึ่งนะคะ นน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
สิบสามโล
สิบสามกิโลแล้วค่ะ คุณย่าจะอุ้มไม่ไหวแล้วฮะฮะโอ้โห เดี๋ยวถ่ายก่อนสิ เนี่ย ตอนอยู่ในท้องอ่ะ คุณย่าก็จะสอนนะคะ สอนให้ทำไอ้กินอาหารอะไร กินโปรตีนเยอะๆ กินแคลเซียมเยอะๆ ก่อนจะคลอดเนี่ย ก็ก็ต้องกินไข่แดง กินเครื่องใน เพื่อที่จะสะสมธาตุเหล็กไว้ให้ให้เด็ก เพราะเด็กคลอดมาเนี่ยกินนมกระป๋องหรือนมแม่ไม่มีธาตุเหล็กนะคะ เราต้องเตรียมสะสมไว้ให้เขา ว่าไง โอ้ยย่าจะอุ้มไม่ไหวแล้ว ขวบหนึ่ง นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยถ่ายเอาไปไป
อ่า มา
เอาไปไป
มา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 เออจะไปแล้วบ๊ายบายพี่
จะกลับแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่
กดกดได้แล้วใช่ไหมคะ
ลองอีกที
อืมเอาไงดี
ยายยืนตรงไหน
ตรงมันเห็นอันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อ่ะโอเค
เอาถ่ายยังไง
ไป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 ไหน
ให้เห็นหมดตัวไหมคะ
เออ เห็นแต่ตัว เดี๋ยวยืนหันหลังก่อน เล็ก